อยู่ใต้ดินนั้น กลับทำให้ความรู้สึกผิดแปลกของวัดดงลึกเริ่มชัดเจนขึ้นทุกขณะ บรรยากาศในวัดกลายเป็นเงียบสงัดและวังเวงกว่าเดิม แม้เป็นเวลาเช้า แต่ลมที่พัดผ่านก็ยังเย็นยะเยือกจนน่าขนลุก กล้าเก็บความลับนั้นไว้อย่างแน่นหนา เขาไม่กล้าบอกใคร เพราะกลัวว่าสิ่งที่เจอจะทำให้พระชัยเอาเรื่องเขา หรืออาจแย่ไปกว่านั้น คือดึงวิญญาณของหญิงสาวให้ผูกพันเขาไว้ตลอดชีวิต เขาจึงพยายามหลีกเลี่ยงพื้นที่สุสาน ไม่แม้แต่จะมองตรงไปยังต้นโพที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันเลวร้าย แต่แม้ไม่มองก็ไม่อาจหลีกหนีได้ เพราะในยามค่ำกลิ่นเหม็นเน่าเริ่มลอยอบอวลไปทั่วลานวัด กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นเน่าทั่วไป แต่มันปนเปไปด้วยกลิ่นเลือดแห้ง กลิ่นผ้าเก่า กลิ่นสาบเนื้อเน่า และกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ที่ชาวบ้านนิยมใช้ไหว้พระทุกอย่างผสมกันจนกลายเป็นกลิ่น ที่ไม่ควรมีในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เริ่มมีพระลูกวัดสองรูปที่อยู่ไม่ไกลจากกุฏิของพระชัยบ่นกับกล้าว่าช่วงกลางดึก พวกเขามักได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆดังอยู่ที่หน้าต่างกุฏิ แล้วจู่ๆก็เงียบหายไปโดยไม่มีร่อง